ร้านลูกไม้ไทยค่ะ วันนี้มีชุดคู่เซ็ตมาลงใหม่นะคะ เป็นเสื้อกับกระโปรงค่ะ แบบนี้เลยนี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ ใส่งานบวชงานแต่งเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดแยกชิ้นนะคะ จะเป็นเสื้อกับกระโปรงค่ะ เดี๋ยวมาดูเสื้อก่อนนะคะ ค่ะแป๊บนึงค่ะ เสื้อสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูเสื้อก่อนนะคะ เสื้อด้านหน้าจะเป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ นี่ค่ะ เอวระบาย ผ้าไหมแก้วค่ะ แขนตรงยาว5ส่วนนะคะ ระบายที่ปลายแขนค่ะ คอกลมค่ะ ออกปากนิดนึงนะคะ ดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นซิปนะคะ รูดขึ้นมาค่ะ สะดวกในการใส่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ มาดูกระโปรงนะคะ รุ่นนี้เป็นกระโปรงจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ กระโปรงเป็นกระโปรงยาวลงไปเลยนะคะ ค่ะ มีตะขอด้านหลังค่ะ แล้วก็เป็นซิปนะคะ มีแหวกตรงนี้นะคะ เพื่อที่สะดวกในการเดินค่ะ การเดินการนั่งนะคะ ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเหมือนแม่ค้าใส่นะคะ นี่ค่ะ ใส่ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เรียบหรูค่ะ ใส่ได้ทุกงานเลยนะคะทำมาทั้งหมดด้วยกัน3สีด้วยกันค่ะ มาดูสีแรกกันค่ะ สีแรกนี่เป็นชมพูกะปินะคะ สวยมากเลยค่ะ สีที่สองเป็นสีแดงค่ะ เป็นแดงแดงไวน์นะคะ นี่ค่ะ เรียบหรูเลย สีที่สามเป็นสีเขียวพาสเทลค่ะ นี่ค่ะ เขียวพาสเทล ค่ะ สวยงามงานบวชงานแต่งได้เลยนะคะ ค่ะ รุ่นนี้ขายอยู่นะคะ ทั้งเซ็ตเลยอะค่ะ ขายอยู่ด้วยกัน 2,500 นะคะ ลด 10% เหลือ 2,250 บาทค่ะ ช่องทางในการเลือกดูนะคะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทับทิมค่ะ ช่องทางที่ 2 เข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทับทิมเข้าไปได้เลยนะคะ ใน YouTube จะมีทั้งชุดคู่เซต มีผ้าถุงแล้วก็เสื้อลูกไม้ค่ะ ช่องทางที่ 3 เป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือ 0819739455 แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อาทิตย์หน้าแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมฝากกดติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ